สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีค 2022 รอบ 2 ผลเมื่อคืนวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนาเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่เดวิดกิลเบิร์ก เอาชนะมาร์คอาเลน 3-1 เฟรม เดินทางมาถึงก่อนวันสุดท้ายของรอบ 2 โดยจะมีการแข่งขันของกลุ่ม A และกลุ่ม D กลุ่ม A มีเดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซูลิแวน กัปตันอาลีคาร์เตอร์ ปางจุนสู หยวนซีจุน โดยมีตัวเต็งแชมป์กลุ่มคือรอนนี่ โอซูลิแวน ส่วนกลุ่ม D มีเจ้าซินถง มาร์คอัลเลน แกรี่วินสัน ชางบินยู โดยมีตัวเต็งแชมป์กลุ่มคือเจ้าซินถง กลุ่ม A ผลการแข่งขันคู่แรก รอนนี่ โอซูลิแวน พบหยวนซีจุน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 3 ครั้ง รอนนี่เป็นฝ่ายชนะรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open 2019 รอนนี่ชนะ 4-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้ปรากฏว่ารอนนี่คิวฝืดแทงไม่ออกพลิกล็อก โดนกุมารจีนหยวนซีจุน ไล่จ้วงเอาชนะไป 3-0 เฟรม คู่ถัดไป กัปตันอารี คาร์เตอร์พบกับปางจุนสู ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 1 ครั้ง กัปตันอารีเป็นฝ่ายชนะ เจอกันในรายการ World Championship 2021 อาลีเอาชนะ 6-4 เฟรม การเจอกันครั้งนี้ ปางจุนสูแทงคุมเกมได้ดีกว่า เอาชนะไป 3-1 เฟรม คู่ถัดมา อาลีคาร์เตอร์พบหยวนซีจุน ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้ อาลีคาร์เตอร์ขึ้นนำก่อน 2-1 เฟรม แต่ปิดเกมไม่ลง แทงน้ำเงินพลาด ทำให้หยวนซีจุนลุกมาเก็บหมดโต๊ะ ตามมาเสมอ 2-2 เฟรม กลุ่ม D คู่ที่ 1 เจ้าซินถงพบชางบินยู ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้ เจ้าซินถงเอาชนะขาดลอย 3-0 เฟรม โดยในเฟรมที่ 2 เจ้าซินถงแทง century break 145 แต้ม เป็นแต้มสูงสุดของรายการณขณะนี้ คู่ถัดมา มาร์คอาเลนพบแกรี่วินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 5 ครั้ง อาเลนชนะ 3 แพ้ 2 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Grand Prix 2019 อาเลนเอาชนะไป 4-2 เฟรม การเจอกันครั้งนี้โชเฟอร์แท็กซี่ แกรี่วินสัน กดไม้คิวแทงกระจาย เอาชนะไป 3-0 เฟรม คู่ถัดมา มาร์คอาเลนพบชางบินยู ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 2 ครั้ง ต่างฝ่ายต่างชนะและแพ้คนละ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Curtis Master 2022 มาร์คอาเลนเอาชนะ 5-2 เฟรม การเจอกันครั้งนี้อาเลนฟอร์มแม่นเริ่มกลับมาแทงเข้าที่เข้าทางเอาชนะไปได้ 3-1 เฟรมสำหรับในรอบดึกกลุ่ม A รอนนี่โอซูแวนพบปางจุนสูประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้รอนนี่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแทงเบรกได้สูงสุดแค่ 74 แต้มพ่ายไป 1-3 เฟรม คู่ถัดมาปางจุนสูพบหยวนซีจุนประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน2ครั้งต่างฝ่ายต่างแพ้ชนะคนละ1ครั้งล่าสุดเจอกันในรายการ WST Pro Series 2021 ปางจุนสูเอาชนะ 2-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเสมอกันไป 2-2 เฟรม คู่สุดท้ายของกลุ่ม A รอนนี่โอซูแวนพบอาลีคาร์เตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 22 ครั้งรอนนี่ชนะ 19 แพ้ 3 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2022 รอบแรกอาลีเอาชนะ 3-0 เฟรม ผลการเจอกันครั้งนี้ รอนนี่โอซูแวนเอาชนะขาด 3-0 เฟรม กลุ่ม D เจ้าซินถง พบแกรี่วิลสันประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 5 ครั้งซินถงชนะ 1 แพ้ 4 เจอกันล่าสุดในรายการเยอรมันมาสเตอร์ 2020 ซินถงเอาชนะ 5-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้ซินถงเดินแทงอย่างเมามันทำ century break 123 101 เอาชนะไป 3-0 เฟรม คู่ถัดไปแกรี่วิลสันพบชางบินยู ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 1 ครั้งวิลสันเป็นฝ่ายชนะเจอกันในรายการ World Open 2020 วิลสันชนะ 4-1 เฟรม การเจอกันครั้งนี้แกรี่วิลสันเป็นฝ่ายคุมเกมเอาชนะไป 3-1 เฟรมโดยชางบินยูทำแต้มเบรกสูงสุด 136 แต้ม คู่สุดท้ายของกลุ่ม D เจ้าซินถงพบมาร์คอันเลน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 2 ครั้ง มาร์คอันเลนเป็นฝ่ายชนะรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ International Championship 2017 อันเลนเอาชนะ 6-4 เฟรม การเจอกันครั้งนี้แข่งกัน แบบกระชับมิตรเสมอ 2-2 เฟรม สรุปผลแชมป์กลุ่ม A ได้แก่ ป้างจุนสู ส่วนแชมป์กลุ่ม D ได้แก่เจ้าซินถง โปรแกรมแข่งวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 มี 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่ม G มีชอนเมอร์ฟี่ วิกกี้วอร์เดน แอนโทนี ฮามิลตัน วิเลียต เซเลเซอร์ โดยมีตัวเต็งแชมป์กลุ่มคือชอนเมอร์ฟี่ ส่วนกลุ่ม B มี เจ็คดีเลตโต ลูก้าเบเซล คริสเวคริน เจมี่คลาร์ก แดเนียลเวลส์ โดยมีตัวเต็งแชมป์กลุ่มคือลูก้าเบเซล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ